ระหว่างที่มาหน้ายางยางนี่ ขยะสิบ่มีเนาะเนาะ พอมันจัดการขยะได้สุดยอดเลย สุดยอดเลยเนาะเนาะตอนนี้บ่าวนายืนอยู่ที่ อ่า หน้าวัดพระแก้วเนาะเนาะว่าพี่น้องมึง นักท่องเที่ยว สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาเนาะตอนนี้บ่าวนาอยู่ที่อ่าอุโมงค์วัดพระแก้วเนาะวันนี้บ่าวนาก็จะมาถ่ายส่งท้ายปีเก่านั่นเนาะอากาศบ่าวนาจะพาชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ กรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยนะเนาะในพี่น้องล้างมาลุนๆลายๆเลยเนาะไปไปพาทุกคนไปชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวเนาะ ว้าวพี่น้องตอนนี้บ่าวนายืนอยู่ที่อุโมงค์วัดพระแก้วเด้อเด้อ บรรยากาศคนเต็มเลยเนาะเนาะ อ๋อพี่น้อง บรรยากาศแต่จะเป็นทั่วเนาะว่าจะเป็นอ่า ว่าจะเป็นทั่วยุโรปแล้วก็เอเชีย เนาะมาเต็มเลยเนาะ ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดท็อปของโลกเรื่องการท่องเที่ยวเนาะ ก็แซงนำหน้าฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ยินดีกับประเทศไทยนั่นแหละเนาะ เป็นหยังคนถึงมักมาเที่ยวประเทศไทยเนาะก็หนึ่ง ความ อ่าไปง่ายมาง่ายเนาะประเทศไทยอยู่แค่ปากซอยนะ อ๋อคนเต็ม เดี๋ยววันหน้ายางก็ไม่ต้องเทิงเนาะ เดี๋ยววันหน้ายางก็ไม่ต้องเทิงแล้วกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งเนาะความสะอาดสะอาดเนาะเนาะ อันนี้ต้องให้ยืนหนึ่งแล้วเนาะ อ๋อคนนี้ ประเทศไทยเรื่องความสะอาดนี่ยืนหนึ่งเลยเนาะเนาะ หลักเบิ้งเนี่ยพี่น้องเนี่ย คนเต็มเลยเนาะเนาะ คือวันน้าบอกแล้ว คือวันน้าบอกแล้ววันน้าไปทางใดก็สร้างเนาะวันน้าจะเห็นแต่ เอ่อ ความสะอาดของกรุงเทพมหานครเนาะ ก็ตอนนี้เนาะวันน้ากำลังจะ ย่างมันได้เนาะย่างขึ้นเนาะ ออกไปที่ ออกจากอุโมงค์เนาะไปเบิ่งบรรยากาศตามถนนหนทางที่แถววัดพระแก้วเนาะ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงเนาะแดดกำลังอ่อนๆลงเนาะ บรรยากาศก็คึกคืนเลยทีเดียวเนาะเนาะ ก็ตอนนี้เนาะอ่า เรากำลังย่างขึ้นจากอุโมงค์วัดพระแก้วเนาะ พาทุกคนไปเบิ่ง ความคึกคืนและความสวยงามของ อ่า กรุงเทพมหานครเนาะเนาะ ปาติโตพี่น้อง ที่นี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวเนาะเนาะว่าจะเป็น ยุโรปและเอเชีย พาดู กำลังไล่เนาะเนาะ ถ้ายางไปข้างหน้าจะเป็น ท่าเรือท่าช้างนะฮะ อ๋อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยนะแม่เนาะ ช่วงทงถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เนาะ บ่ไล่กับเมื่อยเนาะบ่น่าก็ได้ เออพี่น้อง
别到那去了。
เออพี่น้องคนหลายคักลีแล้ว คนหลายแห้งเนาะเนาะ พอพี่น้องคน พอที่ทู ท่านั้นทางไปท่าช้างเนาะเนาะ คือบรรยากาศ บรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเยือนไทย ประเทศไทยกับ ประเทศไทยแค่ปากซอยก็สนั่นเนาะ ทุกคนจะได้เห็นเนาะว่าสิทุกคนสิเห็นได้เนาะว่า ระหว่างที่มาหน้ายางยางนี่ ขยะสิบ่มีเนาะเนาะ เพราะมันจัดการขยะได้สุดยอดเลย ตอนนี้มาหน้าทายเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม เนาะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก กาสิบเก้าเข้าสู่ปี อ่าปี สองพันสิบสี่เนาะ หรือว่าหกเจ็ดนั่นเองเนาะ จากหกหกไปหกเจ็ดเนาะเนาะแต่ก่อนสิไปหกเจ็ดเนาะ วันหน้าจะพาทุกคนมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่วัดพระแก้ว เดี๋ยวชมนักท่องเที่ยวว่ามาหลายขนาดใดเนาะเนาะ เออพี่น้อง นักท่องเที่ยวเต็มคาราเบลเลยเนาะ เยอะมากเนาะเนาะ ตอนนี้บาน่ากำลังยางอยู่ที่วัด พระแก้วเนาะเนาะเมืองพี่น้องนักท่องเที่ยว เต็มคาราเบลก็ว่าได้นะเนาะ แม้แต่สีฮ้อนเนาะแต่คนก็หลายแห้งเลย ขนาดนี้เป็นแดดๆได้ครับบ่แดดนี่คน หลายกว่านี้เนาะเนาะ บรรยากาศที่แบบว่าคึกคืน คึกคืนแห้งเนาะเนาะ วันหน้าก็มานำเสนอให้เบิ่งเนาะว่า ความสวยงามเนี่ยนะ เออพี่น้องเบิ่ง ท่านี้น้องมาหน้ายางครับไปน้องตอนนี้เป็นสนามหลวงเนาะ สนามหลวงท่านั้นก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเด้อ นี่เป็นวัดพระแก้วเนาะ อ๋อพี่น้องคน เบิ่งเดี๋ยวคนเขานะพี่น้องเขาไปนะเนาะ ต่างชาติอ่าต้องซื้อตั๋วเขาด้วยเนาะแต่ว่าคนไทยเขาฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดเขา เสียค่าเขาก็ยังคนเต็มเลยเนาะเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ไผไผก็อยากมาไผก็อยากเขาเนาะเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ได้มาเที่ยวกรุงเทพมหานครก็ต้อง มาที่นี่นะเนาะ มาที่นี่ก็คือ ประเทศไทยเนาะ บ่ได้มีดีแต่ของอาหารแซ่บเนาะที่ท่องเที่ยวก็มีหลากหลายเนาะเนาะ เนาะ สุดยอดเลยเนาะเนาะตอนนี้วนายืนอยู่ที่ อ่า หน้าวัดพระแก้วเนาะเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยว คือเพิ่นใส่ใจทุกอ่า ทุกระเบียบการเลยนะเอาง่ายซะถ้าเฮาฮ้อนเฮาก็ลงไปอุโมงค์เนาะอุโมงค์เพิ่นสิติดแอร์ อุโมงค์เพิ่นสิติดแอร์เป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ เฮาสามารถ ตอนแลงๆอุโมงค์สามารถทะลุไปถึง ท่าเรือท่าช้างเนาะสามารถล่องเรือเลยก็ได้เนาะ แน่นอนบ่อ่าบ่ว่าสิเป็นชาว ต่างชาติหรือว่าชาวเอเชียหรือยุโรปเนาะก็สามารถพากันมาเที่ยวไทยเนาะ นี่ สุดยอด กา ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือน ติดท็อปของโลกคือบ่น่าว่าอะไรพี่น้อง เนาะบรรยากาศก็ นี่ขนาดแดดๆนี่ท้องฟ้า แดดจ้าเลยเนาะคนก็บ่ท้อถอย สุดยอดบรรยากาศเนาะ ของ วัดพระแก้วใน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเนาะ บรรยากาศอยู่ที่นาวัดพระแก้วนั่นเองนะเนาะ สุดยอดเลย คือว่าน่าบอกอะไรพี่น้องการมาเที่ยวไทยว่าน่าเป็นคนว่าน่าใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยกับ คาชิวกับ เกินครึ่ง ใช่เกินครึ่งเนาะเนาะ ท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยเนาะ ไปเที่ยวนี่ก็ยิ่งตอนแรงๆอย่างเนาะยิ่งงดงาม ยิ่งงดงามอลังการเนาะ โอ้ บางคนอุ้มลูกเต้าอุ้มลูกอุ้มเต้ามาเนาะ ยิ่งคำคนก็ยิ่งร้ายได้ออย่างเด้อ โอ้โห คนเยอะมากนะฮะ เออทุก นี่ครับจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นโบกรถ โบกรถไปมาเนาะนี่เป็นถนนสนามไส้เด้อพี่น้อง ถนนสนามไส้ทางฝั่งตรงข้ามเป็นกระโหมเนาะ ถนนเป็น ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเด้อ อ้าพี่น้องยิ่งคำคนก็ยิ่งมาหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ที่วัดพระแก้วปี ปีนี้เนาะปีสองพันยี่สิบสาม สิก้าวเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบสี่ ก็คือวันหน้ามาส่งถ่ายปีกับ ภาพบรรยากาศ วัดพระแก้วเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้ชมตามอายาไซเด้อเพียงเด้อ ผมได้ข่าวว่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อเพียงแล้วกด Subscribe กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องนานาเด้อ จะได้มีกำลังใจให้คลิปเป็นหลายคลิปต่อไปนะเนาะ การเดินทางมากับบริยากเนาะรถมีผ่านลายซ้ายได้เพียงเด้อ หรือทุกคนผู้ใดอยากจะแบบว่า มารถไฟฟ้าก็สามารถมาได้นะเนาะ เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที สนามไซ น้องพี่น้องคน มีทางคนไทยคนต่างชาติคนมีทางยุโรป เอเชียแล้วก็อาเซียน เต็มอยู่นะมันเนาะ
ป้าซุ่มนี่ใจ
ถามว่าแดดฮ้อนบ่ตอนนี้แดดก็ฮ้อนอยู่นะพี่น้องแต่ว่า ทุกคนก็พากันย่าง หลั่งไหลมาเนาะ พี่น้องรถ คนหลายหลายเนาะ ท่านั้นสิมีของขายเนาะเนาะ คือมีของกินของอยากผู้ใด อยากกินก็สามารถมา จับจ่ายใช้สอยกินก็ได้เนาะเนาะ บรรยากาศอยู่แถวนี้เนาะพาพี่พาน้องพาทุกคนทุกคนเนาะ พาทุกคนว่าเอ้ยบ่น่าก็ถ่ายแต่บอลเก่าๆบอลเดิมๆ ถ่ายบอลเก่าบอลเดิมเนาะเพิ่มเติมแต่ว่า นักท่องเที่ยวอยากให้เบิ่งว่านักท่องเที่ยวไล่ไปได้อยากให้เบิ่งความสวยงามของ อ่าวัดพระแก้ว สำหรับบ่าวนาเนาะความสวยงาม ในกรุงเทพประเทศไทยนี่มีทุกบอนทุกบอนเนาะเนาะ มันบ่แปลกเนาะที่ว่าได้ติดระดับท็อป ของโลกเนาะที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือน หลายที่สุดเนาะเนาะ ถือว่าสุดยอดมากเลยเนาะเนาะกรุงเทพมหานคร ว่าชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยว เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ เพิ่นก็ตากแดดยิ้มเปื่อยๆเนาะ สำหรับมาหน้าตากแดดแล้วยิ้มบ่ได้นะมันร้อน ร้อนแห้ง ร้อนๆก็สามารถกลับมาในร่มได้นี่ นะ ความสวยงาม ความสวยงามอลังการของ วัดพระแก้วตอนนี้มาหน้ากำลังเดินทางไปที่ สถานีสนามไซเด้อเด้อ พี่น้องเบิ่งรถมีเนาะแต่ละสายเนาะ มีเบิดเนาะสายแปดสองสายสอง สายห้าศูนย์เจ็ดเนาะ สายใต้ใหม่เนาะ มารถสามล้ออัดกัน นะพี่น้องนี่สายหนึ่งเนาะ ถนนตกท่าเตียนเนาะ สามารถมาได้เนาะรถบรรยากาศ นี่เป็นสายสามโอ้แล้วมีผ่านหลายสายอยู่ได้พี่น้อง เออ ตัวแรงมากก็สามารถมาได้เนาะมีเลือก เลือกสถานที่มามากมายไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถตุ๊กๆรถไฟฟ้ารถมี ก็แล้วแต่ความสะดวกของเราเนาะเนาะ บรรยากาศพี่น้อง นี่พี่น้องก็สวยงามของกรุงเทพมหานครมาหน้าก็มานำเสนอ ไว้ใน YouTube เนาะ ให้ชาวโซเชียลได้เบิ่งเนาะว่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทย มากมายก่ายกองหลายขนาดใดนะมันเนาะ ก็คือว่าแนะนำแหละเพื่ออยากมาก็สามารถมาได้ใช่ไหมเนาะ ก็ใช้ง่ายจริงๆก็มา นั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็ย่างแป๊บนึงก็ฮอดนะมันเนาะ บรรยากาศ
แม่เดี๋ยวไป
ชาวต่างชาติเนาะมาเยือน มันบ่แปลกเนาะพี่น้องสิติดระดับโลกบ่ สถานที่จริงๆก็สวยงาม และก็ใส่ใจ สถานที่ท่องเที่ยว เอกลักษณ์ของประเทศไทยกับรถต๊อดสามล้อ เจ้าหน้าที่คนดูแลความปลอดภัย นี่น้อง นี่ฝรั่ง เพิ่นมาเที่ยว ว้าว มากันเต็มเลยเนาะเนาะ บรรยากาศนี่มีแต่ชาวยุโรปชาวเอเชียและชาว คนภายในประเทศคนต่างประเทศเข้ามาเยือนไทย วัดโพธิ์เนาะมาหน้ายางมาหอดวัดโพธิ์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เป็นวัดโพธิ์ อ่า วัดโพธิ์เนาะเนาะ สามารถชาวต่างชาติย่างหลายๆ เต็มเลยนะเนาะ
แดดโคตรแสบเลย
เดี๋ยวนี้มานั่งก็รู้สึกว่าแดดแห้งผิดปกติหน่อยเนาะ แห้งกะลีรอมึงเนาะรถทัวร์ รถทัวร์เที่ยวไทย เต็มไปเบิดเนาะ ยิงข้ามคนกันยิงมาหลายเด้อเด้ออ่ากรุงเทพมหานคร อยู่วัดพระแก้วนี่เนาะ ยิงข้ามคนกันยิงมาเต็มเลย จริงๆแล้วตอนเช้าๆมาหน้ามาหลายกว่านี้เต็มเลยนะเนาะ โอ้ใส่ไม้ได้นี่พี่น้องโอ้ขักเลย สุดยอดเลยนะพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอด โอเคเนาะเดี๋ยววันหน้าจะจบบนสร้างแล้วนะเพื่อได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาได้บ้างเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะมันน่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บางอย่างเขากล่าวเขาว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย